สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้เห็นภาพ วี ที อาร์ เมื่อสักครู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อมองไปข้างหน้าค่ะสำหรับปีนี้บ้างว่าการที่เราจะเตรียมการรับมือสำหรับภาวะน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในปีนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของแผนการดำเนินการป้องกันน้ำท่วมของพื้นที่ปลายน้ำฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครค่ะโดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะซึ่งก็มาจากทั้งทางมหาวิทยาลัยมหิดลหน่วยงานภาครัฐองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและก็ชุมชนในพื้นที่บริเวณปลายน้ำทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันดารินคล่องอัคราจากไทย พี บี เอส ก็จะขอมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ที่เห็นบนเวทีนี้นะคะก็มีหลายท่านจากหลายหน่วยงานทีเดียวค่ะที่เตรียมพร้อมกันเป็นเครือข่ายนะคะที่เตรียมจะรับมือกับสถานการณ์ถ้าหากว่าอาจจะเกิดขึ้นอีกได้อีกครั้งในปีนี้นะคะเริ่มจากท่านแรกที่ดิฉันจะขอแนะนำให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติได้รับทราบกันก่อนนะคะท่านแรกก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ท่านที่สองค่ะศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านถัดไปนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจวบประเสริฐสังรักษาการหัวหน้าภาคสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ต่อไปค่ะท่านนาวาเอกเอกสิทธิ์รอดอยู่ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนากรมพัฒนาการภาคกรมอู่ทหารเรือค่ะ คุณจาตุรงค์อมรรัตน์นะคะหัวหน้าฝ่ายวิชาการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดนครปฐมค่ะ ถัดไปค่ะคุณบรรลือสง่าจิตนะคะนายอำเภอพุทธมณฑลค่ะ รองศาสตราจารย์ดรทวีเชื้อสุวรรณทวีคณบดีวิทยาลัยราชสุดา ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะรองศาสตราจารย์ดรกัมปนาทภักดีกุลคณบดีคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เห็นมากันมากมายอย่างนี้แล้วนะคะการเตรียมความพร้อมก็น่าจะแน่นหนาพอสมควรดิฉันขอเริ่มจากท่านอธิการบดีของมหิดลก่อนนะคะอาจารย์คะไม่ทราบว่าสำหรับปีนี้การเตรียมความพร้อมกันเป็นเครือข่ายแบบนี้เนี่ยค่ะเป็นมาอย่างไรคะแล้วก็แนวทางต่อไปจะเป็นยังไงคะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลได้ก่อน ภัยจาก มหาอุทกภัยนะครับด้วยเหตุผลสำคัญสำคัญก็คือว่าข้อแรกเนี่ยเรามีคันกั้นน้ำนะครับโดยรอบ ถัดจากมาเราก็มีคูน้ำ เกิดอยู่โดยรอบนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่มีท่อน้ำนะครับที่ไปต่อเชื่อมโยงกับท่อสาธารณะนะครับที่จะทำให้เกิด ผลกระทบ back pressure กลับมาภายใน ศาลายาของเรากับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากคือเรามีคนมหิดลนะครับชาวมหิดลที่ อยู่กันภายในวิทยาเขตแห่งนี้หลายคณะหลากหลายคณะนะครับได้เข้ามาช่วยกันหามรุ่งหามค่ำนะครับไม่ได้หลับได้นอนคอยที่จะดูแล เขื่อนของเราที่ในจังหวะบางจังหวะนี่ก็มีความอ่อนแอนะครับเกือบจะพังเหมือนกันนะครับเรียกว่าการที่เรารอดมาได้ก็บุญนะครับแต่ว่าด้วยความพร้อมใจกันนะครับประกอบกันกับการที่มีการก่อสร้างภายในนะครับหลายอาคารโดยบริษัทเอกชนก่อสร้างก็ได้เข้ามาช่วยกันนะครับทำให้เรารอดพ้นมาได้แต่ในจังหวะที่เรารอดพ้นมาได้เป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นั้นนะครับชาวมหิดลก็ไม่ได้ลืมนะครับชาวพุทธมณฑลนะครับในอาณาบริเวณใกล้เคียงนะครับเพราะเราทราบดีว่าเราอยู่รอดแล้วเนี่ยแต่มีพี่น้องประชาชนนะครับอีกจำนวนมากที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงบ้างอยู่ที่บ้านของตนเองบ้างไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเนี่ยนะครับยังขาดอาหารขาดน้ำนะครับสัตว์เลี้ยงก็ขาดอาหารนะครับเจ็บป่วยต้องดูแลดังนั้นเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลก็จึงได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นที่ในวิทยาเขตศาลายานะครับเป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ที่เราผลิตอาหารกล่องนะครับประมาณวันละ สองหมื่น กล่องเนี่ยกระจายออกไปให้พี่น้องประชาชนในบริเวณพุทธมณฑล ออกไปส่งที่บ้านบ้างเข้ามารับบ้างนะครับในเรื่องของ ในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับเราได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการถึงที่บ้านพายเรือไปนะครับนั่งเรือไปในขณะเดียวกันเราก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการทางด้านการแพทย์ที่ในวิทยาเขตศาลายาด้วย ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับก็มีการนำเอาอาหารไปให้สัตว์เลี้ยงถึงที่บ้านนะครับ ในเรื่องของการคมนาคมนะครับเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลประชาชนที่จะสัญจรไปมาในบริเวณรอบด้านนะครับและในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็ช่วยดูแลในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียนะครับการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เกิดจากน้ำเสียครับอันนั้นก็เป็นบทบาทของเราเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่น้ำลดไปนะครับเราก็ตระหนักดีครับว่า เพื่อความไม่ประมาทเนี่ยนะครับ น้ำอาจจะมาอีกนะครับสิ่งที่เราได้ทำหลังจากที่น้ำลดเลยก็คือการฟื้นฟูนะครับเราก็ได้เข้าไปช่วยฟื้นฟูในบริเวณของตำบลต่างๆของอำเภอพุทธมณฑลนะครับในหลายๆด้านหลายๆรูปแบบในเรื่องอาชีพในเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็คำนึงถึงเสมอครับว่าปีนี้นะครับหรือปีต่อๆไปน้ำอาจจะมาอีกถึงแม้ว่ารัฐบาลนะครับกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามที่จะดูแลมีแผนปฏิบัติการออกมาแล้วก็ต แต่เราก็คิดว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มหาลัยได้ทำไปนะครับก็คือ ได้เป็นผู้ประสานงาน นะครับเชิญเอา หน่วย ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนบริเวณอาณาเขตของพุทธมณฑลและใกล้เคียงในจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับองค์ท้องถิ่นนะครับ ทางทางอำเภอนะครับทางเทศบาลนะครับได้มาประชุมปรึกษาหารือนะครับว่าถ้าน้ำมาอีกเนี่ยเราจะมีแผนปฏิบัติการอย่างไรนะครับที่จะทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายเตรียมแผนไว้รองรับนะครับเป็นแผนแผนไปเลยนะฮะที่ จะต้องเป็นขั้นตอนไปนะครับแล้วก็ต้องมีแผนตั้งแต่น้อยไปหามากนะครับเตรียมพร้อมมีผู้รับผิดชอบมีกระบวนการที่จะดูแลชัดเจน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายโกลาหลแล้วก็มีความพร้อมที่จะดูแลกันถ้าน้ำมาจริงๆทั้งนี้การดำเนินงานเนี่ยนะครับเราดำเนินงานสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของประเทศนะครับทางด้านการปฏิบัติทางด้านน้ำเนี่ยเราเชิญมาฮะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญจากสยชเชิญท่านมาปรึกษาหารือนะครับว่าท่านจะทำอย่างเงี้ยไอ้ของเราเนี่ยนะฮะเราจะทำอย่างไรที่จะป้องกันแล้วก็ช่วยที่จะคอย ปฏิบัติการถ้าหากน้ำมาจริงๆนะครับอันนั้นคือที่มานะครับของวันนี้นะครับว่าหลังจากที่เราปรึกษาด้วยกันหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับมีท่านรองอธิการบดีท่านก็เป็นแม่งานหลักเนี่ยนะครับที่ได้ช่วยในการที่จะประสานเชิญท่านมานะครับแล้วก็มาพูดคุยกันใช้เวลากันไปเยอะทีเดียววันนี้ได้แผนปฏิบัติการนะครับวันนี้เราพร้อมนะฮะที่จะเรียนให้ทราบว่าเรามีความพร้อมอย่างไรครับในวันนี้
แสดงว่าถ้าน้ำมาอีกปีนี้อาจารย์คิดว่าเราน่าจะเอาอยู่มากกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
ถ้าอย่างนั้นขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอขยับไปถามรายละเอียดกับอาจารย์สุวรรณาบ้างนะคะอาจารย์คะสำหรับแผนปฏิบัติการที่เราประชุมกันมาหลายครั้งความร่วมมือนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าหากว่าน้ำมาเราจะเห็นภาพเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านผู้เข้ารับฟังการแถลงข่าวทุกท่านนะคะ จากการประชุม ของมหิดลแล้วก็หน่วยงานทั้งหมด สี่สิบ กว่าหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ ซึ่งในภาครัฐก็มีทั้งโรงเรียนทั้งวัดนะคะมีในภาคเอกชนก็มีหมู่บ้านเอกชนทั้งหลายเนี่ยเข้ามาประชุมพูดคุยกันนะคะนั้น ประชุมทั้งหมดเจ็ดครั้งเราอันนี้เป็นภายนอกนะคะส่วนภายในเนี่ยมีการประชุมอยู่หลายครั้งค่ะจำนวน เป็นงานประจำนะคะนั้นเราเลยอยากให้มีเริ่มต้นเราอยากจะมี single command ถ้าอยากให้มีการสื่อสารที่เข้าใจกันเพราะนั้นเริ่มต้นก็จะมีคำจำกัดความว่าเมื่อไหร่จะเรียกว่าอะไรเราจะได้ปฏิบัติการ ไปได้ถูกต้องเหมือนกันนะคะแผนเดียวกันนะคะเพราะนั้นเราก็จะมีคำจำกัดความคำจำกัดความของระดับอุทกภัยนะคะว่าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วารีศูนย์นี่หมายถึงว่าเมื่อน้ำมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากสถานการณ์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสามเกือบเกือบสี่สัปดาห์นะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนที่จะมาถึงศาลายานะคะ วารีหนึ่งก็คือถึงลาดหลุมแก้วก็จะเหลืออีกสามสัปดาห์นะคะวารีสองเมื่อถึงบางใหญ่นะคะก็จะเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์นั้นวารีสามก็คือเมื่อมาถึงศาลายาแล้วเหมือนกับปีห้าสี่นะคะส่วนวารีสี่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อน้ำ เข้ามาในมหาวิทยาลัยมหิดลหรือเข้าไปที่มหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัยนะคะอันนั้นเป็นสถานการณ์คือศูนย์ของเราเริ่มมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้น ตรงนั้นเราก็ได้มีการประเมินประเมินสถานการณ์ของปีห้าสี่อันนี้ก็คือวารีสาม ถอยไปหนึ่งสไลด์ค่ะ นะ เดี๋ยวขอกดเองดีไหมคะ ขอกดเองก็แล้วกันค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นการประเมินสถานการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเขตพื้นที่คือสีฟ้านี่คือท่วมนะคะก็คือจะเห็นว่าท่วมทั้งหมดยกเว้นมหามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสีเขียวก็คือท่วมครึ่งหนึ่งของเอ่อประมาณไม่ถึงเมตรแต่สีแดงคือท่วมเกินหนึ่งเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีพลอตเอาไว้แล้วว่าจุดใดเป็นจุดเสี่ยงจากสถานการณ์ปีห้าสี่นะคะค่ะ ต่อเลยค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นจาก สถานการณ์เราก็มีการป้องกันภายในและก็ภายนอกของมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะคะต่อเลยค่ะ ในด้าน ในด้านของภายในนะคะอย่างที่ท่านอธิการได้เรียนแล้วก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลโชคดีด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำเดิมที่ได้มีแนวคันกั้นแนวดินจริงๆแนวนี้เราอยากจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในชุมชนไม่มีรั้วขวางกั้นนะคะมีแต่ธรรมชาติเพราะฉะนั้น แนวนี้จึงได้สร้างขึ้นมาวัตถุประสงค์ไม่ใช่เพื่อกันน้ำนะคะเพื่อเพื่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่ร่วมกับชุมชนด้วยด้วย วิสัยทัศน์ตรงนั้นเลยกลายเป็นอานิสงส์ที่ทำให้เราสามารถป้องกันน้ำไม่ให้เข้ามาในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลได้นะคะนี่ก็จะเป็นคันกั้นน้ำที่จะเห็นว่าระดับจะสูงขึ้นมาจากปี หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะส่วนภายในก็จะมีทางเดินทั้งสองด้านภายในเรายังมีคลอง โดยรอบตามที่ท่านอธิการได้เรียนเพราะนั้นน้ำก็จะยันกันเอาไว้นะคะต่อเลยค่ะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นที่ จะ เสริมอีกสองด้านคือด้านทิศเหนือกับด้านทิศตะวันตกนะคะสำหรับภายในเรามีการสำรวจหม้อหม้อแปลงไฟฟ้านะคะหม้อแปลงเนี่ย ทั้งหมดมีส่วนกลาง มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ห้าสิบเจ็ด จุดนะคะเพราะนั้นขณะนี้ได้ย้ายขึ้นแล้ว สิบห้า จุดส่วนอีกสี่สิบสอง จุดนี่เป็น เป็นที่เราคิดว่าเมื่อถึงวารีศูนย์เราจะมีเวลาหนึ่ง หนึ่งเดือนเราสามารถจะย้ายทันเพราะว่าในการย้ายทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ้นเปลืองงบประมาณทั้งสิ้นนะคะแต่เราได้กันงบไว้แล้วว่าเมื่อวารีศูนย์เนี่ยเราจะเริ่มทำการย้ายหม้อแปลงจากพื้นระดับพื้นดินเนี่ยขึ้นสู่ สองจุดห้า เมตรเหนือจากระดับที่จะท่วมนะคะเพื่อป้องกันความเสียหายตรงนี้ของทรัพย์สินนะคะต่อเลยค่ะ นะคะ ในการประชุมทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะนี่ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันมานะคะมาประชุมกันห้องประชุมใหญ่เนี่ยจะเต็มทั้งหมดเลยนะคะจากที่เห็นค่ะต่อเลยค่ะก็จะเป็นรายชื่อคณะ ที่มาร่วมประชุมกับเราสี่สิบเอ็ดคณะนะคะค่ะต่อเลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเรื่องภายในมหาวิทยาลัยมหิดลที่ดำเนินการแต่ที่สำคัญก็คือเราอยากจะทำงานร่วมกับชุมชนอยู่ร่วมกันแล้วก็ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยชุมชนในยามที่เกิด อุทกภัยนะคะเพราะฉะนั้น วางแผนสถานการณ์กันว่าถ้าหากเกิดปัญหา จะ ดำเนินการอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดจะมีจากการประชุมพูดคุยกันได้สรุปว่าเราจะมีศูนย์ประสานงานเกิดขึ้นหกแห่งในชุมชนเขตศาลายาเขตพุทธมณฑลนี้นะคะศูนย์ที่หนึ่งคือศูนย์สื่อสารจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพบว่าประชาชนได้รับข้อมูลที่สับสนไม่ตรงกันน้ำจะมาหรือน้ำจะไม่มาเนี่ยจะงงมากนะคะเพราะฉะนั้นในด้านนี้มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งมีเทคโนโลยีทางด้านของการสื่อสารมีคณะวิศวกรรมศาสตร์ท่าน ท่านอาจารย์วรวิทย์นะคะซึ่งท่านก็ได้ไปลงสำรวจชุมชนนะคะเพราะนั้นสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะต่อนิดนึงค่ะก็จะมีหอกระจายข่าวนะคะหอกระจายข่าวถัดไปเลยค่ะ เพราะนั้นที่หมู่บ้านนี่ก็จะมีหอกระจายข่าวที่ ทั้งหมดสิบแปดหอนะคะซึ่งจะเป็นตัวให้ข้อมูลโดยตรงกับชุมชนนะคะ นอกเหนือจากหอกระจายข่าวแล้วก็จะมี การสื่อ